สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พบกับร้านเล็บปลอมสีเจลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ by celebnail เชียงใหม่
เชียงใหม่
เนื่องจากไลฟ์ที่แล้วนะคะ พี่เปิ้ลได้มาสอนวิธีการติดเล็บแล้วนะคะ ซึ่งมันก็ง่ายมากๆใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เป็นปัญหาหลักเลยคือการถอดเล็บ ซึ่งลูกค้าหลายท่านน่ะไม่รู้เลยว่าการถอดเล็บของเราเนี่ยต้องทำยังไง เพราะว่าเล็บสวยเรียบร้อยแล้ว แต่เราต้องการที่จะถอดออก เนื่องจากว่าเราเบื่อแล้วนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะมาสอนวิธีการถอดเล็บง่ายๆด้วยวิธีการถอดเล็บปลอมง่ายๆนะคะ จะมีด้วยกันสองวิธี นั่นก็คือ หนึ่ง วิธีการแช่น้ำอุ่น วิธีที่สองก็คือวิธีการใช้ debonder หรือน้ำยาถอดนะคะ พี่เปิ้ลจะมาสอนทั้งสองวิธีด้วยกันเลยวันนี้ ซึ่งลูกค้าคะ ก่อนที่เราจะไปสองวิธีที่ถูกต้อง เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะให้ดู feedback ของการถอดเล็บปลอมแบบผิดวิธีก่อน เนื่องจากว่าพี่เปิ้ลติดเล็บสองข้าง แล้วด้วยความใจร้อนนะคะ พี่เปิ้ลก็ถอดเล็บโดยการวิธีการงัดเล็บค่ะ ผลที่ได้ก็คือเล็บพังนะคะ สองเล็บนี้สังเกตคือเล็บมันจะ มีความฉีกออกมานะคะ มีใครเคยทำแบบนี้อย่างพี่เปิ้ลบ้างคะ เนี่ย เล็บก็จะมีการฉีกออกมาแบบนี้นะคะ เป็นรอย เป็นรอยแบบเยอะ กรณีที่เรางัดเล็บแล้วเล็บพังเมื่อสักครู่ไม่แนะนำเลยนะคะ ฉะนั้นเราควรถอดให้ถูกวิธีโดยการใช้อุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่เปิ้ลจะใช้ก็คือมีดังนี้นะคะ มีไม้ดุนหนังค่ะ น้ำยาถอด กรรไกรตัดเล็บ ตะไบบัฟนะคะ แล้วก็บำรุงจ้ะนะคะ ถ้าใครมีก็เริ่มตามวิธีที่เปิ้ลสอนได้เลยนะคะ วิธีการถอดก็คือใช้น้ำยาถอด วันนี้พี่เปิ้ลจะขออนุญาตใช้ขวดที่เปิ้ลเปิดแล้วนะคะ แกะเลยนะคะลูกค้าอ่ะ นี่นะคะ พอเล็บเราเริ่มอ้าตรงบริเวณโคนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองถอดให้ค่ะ วิธีง่ายๆก็คือ ใส่น้ำยาถอดไปเลยบริเวณที่มันเริ่มอ้าแล้วนะคะ แบบนี้จ้า ถ้าเล็บยังไม่ค่อยอ้านะคะ สามารถใช้ไม้ดุนหนังนะคะ ค่อยๆ แซะได้เลยค่ะลูกค้า อันนี้ไม้ดุนหนังก็จะมีประโยชน์คือเริ่มเปิดมันนี่เองนะคะ เพราะว่าบางเล็บเราติดแน่นมาก มันจะยังไม่มีช่องที่จะให้น้ำยาถอดมันเข้าไปนั่นเองนะคะ เราก็ค่อยๆแซะแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำยาถอดเข้าไป นะคะ บริเวณที่เราหงาย ชุบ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  อ๋อ แล้วก็อีกแบบวิธีหนึ่งนะคะ ลูกค้า เวลาติดเล็บใหม่ๆ อย่าเพิ่งถอดทันทีนะ เพราะว่ากาวยังไม่ทันแห้ง มันจะทำให้เล็บที่เราติดใหม่เนี่ยพังได้เนอะ แล้วเราก็ใช้ไม้ดุนนะคะ รอให้มันสักแป๊บหนึ่งแบบนี้ ก็ใช้ไม้ดุนหน่อย ค่อยๆแงะค่ะ ถ้ามันยังติดแน่นอยู่นะคะ เพราะว่ากาวที่พี่วันสอนมันจะค่อนข้างแน่นมากๆ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ คืออะไรนะ
เพิ่งติดไม่กี่วัน
เพิ่งติดได้ไม่กี่วัน เออ มันจะเริ่มละลายกาวที่อยู่ข้างใน ห้ามงัดแรงๆนะคะลูกค้า คือมันถ้ายังไม่ค่อยออกเราก็ เดี๋ยวค่อยไป ชื่อ
เริ่มอ้าแล้ว
แซะๆแบบนี้ อ่ะ เริ่มอ้าแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งงัดออกแรงๆเช่นเดียวกันนะคะ
ค่อยๆแงะออก
ค่อยๆแงะออก ชื่อชื่อเพื่อให้เซฟที่สุดเราอาจจะเติมน้ำยาไปอีก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ค่อยๆนะคะ อันนี้น้ำยามันก็จะเริ่มละลายแล้ว ถ้าสังเกตคือแบบมันเริ่มอ้าแล้วเห็นไหม ชื่อชื่อ โอเค โอเค เรียบร้อย นี่นะคะ ใช้น้ำยาถอดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เราก็ใช้ตะไบบัฟนะคะ บัฟบริเวณหน้าเล็บสักเล็กน้อยแบบนี้ เอาคราบกาวที่ติดอยู่ออกไป ใช้น้ำยาถอดก็ได้นะคะ แบบล้างคราบกาวที่มันติดอยู่ตรงเล็บเรานะคะ สักนิดนึงแบบนี้ ก็บัฟออก ไม่ต้องใช้บำรุง นะแล้วเราก็ใช้บำรุงนะคะ แบบนี้ ตัวพี่เปิ้ลก็ใช้ตัวที่เปิดแล้วเช่นเดียวกัน แล้วก็พักเล็บ สักนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะติดซ้ำ แค่นี้เรียบร้อยแล้วจ้า วิธีที่สองนะคะ ใช้น้ำอุ่นค่อนร้อนนะคะ ใส่ลงไปในกะละมังแบบนี้ หรือแล้วแต่ลูกค้าสะดวก แล้วเราก็จุ่มทิ้งไว้ค่ะลูกค้า นี่นะคะ ประมาณ ยี่สิบ ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ดูทีวีไปด้วยก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็แช่น้ำอุ่นไปแบบนี้ มันก็จะเป็นการละลายกาวที่ติดเล็บของเราค่ะ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วแต่ว่าเราติดนานหรือยังนะคะ ถ้าติดนานแล้วก็จะถอดง่ายค่ะ แต่ถ้าเพิ่งติดใหม่ๆ ก็อาจจะต้องแช่นานนิดนึงนะคะ